มากันที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งนะมาถึงก็ต้องสั่งข้าวแดกก่อนเลยนะเลือกติวค่อยว่ากันนะจะติวหนังสือก็เอาไว้หลังการกินเสร็จก่อนนะในระหว่างสั่งอาหารกันเนี่ยดูเหมือนว่าทั้งสองคนนะวาคุริแล้วก็ริทาโร่จะจูจีกันเกินหน้าเกินตาจนไอ้สองหน่อนี่มันดูออกเลยนะว่าพวกมึง น่าจะได้กันไปที่เรียบร้อยแล้วหลังจากสั่งอาหารกินข้าวกันเสร็จเรียบร้อยก็พร้อมที่จะติวหนังสือกันเลยแต่ทางว่าตอนนี้เนี่ยอาหวังผมแดงกูเนี่ยได้ทำการหลับไปโลกหน้าเรียบร้อยนะกำลังฝันอยู่เลยว่าตัวเองเนี่ยกำลังเป็นพระเอกเก่งเทพที่ต่างโลก มันอิ่มนะฮะกินข้าวเสร็จก็นอนแทบจะนอนเลยนะฮะกินอยู่ดีๆก็หลับไปเลยนะวากุริเองเนี่ยก็เลยใช้แผนกระตุ้นล่อด้วยขนมหวานนะหลังจากแบบติวหนังสือเสร็จเนี่ยก็ให้รางวัลตัวเองเป็นขนมหวานอะไรอย่างนี้นะเพราะฉะนั้นตื่นขึ้นมาก่อนตื่นขึ้นมาติวหนังสือกันก่อน แบบนี้นี่ตาสว่างเลยนะพร้อมแดกตลอดนะฮะชายคนนี้ซึ่งวากุริแกก็ได้บอกว่าถ้าเกิดไม่เข้าใจคำถามอะไรตรงไหนเนี่ยสามารถเชิญถามเขาได้เต็มที่เขาพร้อมที่จะบอกให้ได้เสมอนะแต่ลิทาโร่ก็บอกว่าก็ได้เดี๋ยวถ้าไม่เข้าใจตรงไหนเดี๋ยวถามแต่ว่าตอนแรกเนี่ยขออนุญาตทำเองก่อนนะเดี๋ยวค่อยให้ตรวจทีหลังโอ้โหแบบนี้นี่สายตามองเลยรู้สึกภูมิใจเป็นอย่างมากลิทาโร่กูเปลี่ยนไปแล้วนะฮะเปลี่ยนไปตั้งแต่ EP 1เลย <laughs> เปลี่ยนไปเยอะมากนะและมันมีสิ่งที่เหลือเชื่ออยู่อย่างหนึ่งนะฮะหนังสือของทั้งสองโรงเรียนนี่ต่างกันราวกับฟ้ากับเหวเลยนะของโรงเรียนขี้เคียวเนี่ยแม่งหนาเล่มชิบหายเลยอยากกับแบบเรียนเล่มนี้แบบทั้งปีม.ปลายอะครับไม่มีเปลี่ยนอะต่างกับของโรงเรียนไอ้จิโรริที่แม่งโคตรจะแบบมันบางอะครับ <laughs> เล่มบางอ่ะ เรียกกันเลยว่ามันคือความหาช้าของความฉลาดหลังที่กำลังทำโจทย์แก้ปัญหาอยู่เนี่ยลิทาโร่เองเนี่ยก็ได้เหลือบไปมองวากุริแล้วก็ได้เห็นนะฮะสายตาที่จริงจังของวากุริมันช่างโดนใจซะเหลือเกินแบบนี้ดิ59พี่จะตื่นอีกรอบนะน้องซึ่งลิทาโร่เองเนี่ยก็บอกว่ามีตรงส่วนที่ไม่เข้าใจอยู่อะไรอย่างนั้นนะแต่ว่าพี่แกก็ไม่ได้ฟังที่วากุริพูดเลยนะนึกถึงหน้าเธออย่างเดียว เรียกกันเลยว่าแทบจะไม่สนใจข้อสอบอยู่แล้วมันนึกถึงหน้าอย่างเดียวเลยไม่เอาอะไรแล้วชีวิตนุ่งเนี่ยทางด้านของซูบารุเองเนี่ยก็มีข้อสงสัยอยากจะถามด้วยเหมือนกันนะแต่ว่าดูเหมือนทั้งสองคนเนี่ยจะถามไม่มีช่องว่างให้สอดแทรกกันได้เลย
อยากจะดูแต่หี
<laughs> ไอ้เหี้ยเรียกกันเลยว่าสอนกันแบบไม่มีช่องว่างให้สอดแทรกทางด้านของอาหวังผมแดงได้โชว์ skill อาหวังหน่อยขอดูซิข้อสอบเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวผมแก้ให้นะน้อง เหี้ยอะไรวะเนี่ย นี่มันอักษรเอเลี่ยนหรือเปล่าไอ้บอกไม่เข้าใจเลยนี่มันคือเหี้ยอะไรกันซึ่งแน่นอนนะฮะในเมื่อไอ้เจ้าอาหวังผมแดงมันโชว์โง่อย่างนี้ไอ้ป๊อปนี่โชว์ฉลาดเลยวิชาเกรดสี่มันได้เกรดสี่มาทุกวิชามองโจทย์แป๊บเดียวรู้คำตอบเลยเดี๋ยวขอยืมอนุญาตเอามาแก้สักแป๊บหนึ่งนะฮะแป๊บเดียวเนี่ยได้คำตอบนะเพื่อนที่ตกใจเลยไอ้สัตว์มึงสเมิร์ฟใช่ไหมเนี่ย ไอ้เหี้ยฉลาดฉลาดอย่างนี้มึงมาโรงเรียนโง่ๆแบบนี้ได้อย่างไรนี่โคตรสเมิร์ฟเลยไอ้เหี้ยและแอคสัตว์อ่ะไอ้เหี้ยวิธีตกสาวไอ้เหี้ยสาวอึ้งเลยซูบารุอึ้งเลยไอ้เหี้ยมึงแก้ได้ยังไงเนี่ยทางด้านของเดวิดป๊อปเนี่ยก็ตอบคำถามไปว่าแก้ได้ยังไงก็มันก็มีโจทย์มันก็มีสูตรอะไรของมันก็ประมาณนั้นมันก็แบบ มีวิธีแก้วิธีเดียวมันจะแก้ได้ยังไงอ่ะที่จะถามว่าเข้าใจไหมก็คงจะตอบได้ว่ามันไม่เข้าใจนะทางด้านของไอติมเนี่ยก็บอกเสริมไปอีกนะว่า คือ รู้สึกว่าไอเดวิดป๊อปนี่จะเป็นคนสอนคนอื่นไม่เก่งนะ มันคือเรื่องจริงไอ้เดวิดป๊อปล้อตัวเลยไม่ใช่นะกูสอนเก่งเชื่อกูสิเออกูสอนได้ใช่ไหมลิทาโร่กูสอนให้มึงได้นะเพื่อนเออลิทาโร่ก็ตอบกูก็ คือกูน่าจะโง่เองแหละที่ไม่เข้าใจอ่ะมึงสอนดีแล้วกูอาจจะโง่เองที่ไม่เข้าใจไอ้เหี้ยยอมรับไม่ได้นะตัวเองสอนตัวเองต้องสอนได้สิว่าตัวเองต้อง perfect ทุกอย่างหล่อหน้าตาดีเก่งทุกอย่างเก่งทุกกีฬาเก่งทุกแม่งทุกอย่างเพราะฉะนั้นเรื่องสอนเพื่อนทำไมมันจะทำไม่ได้อ่ะมาซูบารุวากุริดูนี่เดี๋ยวสอนเน่ ไม่เข้าใจเหมือนเดิม <laughs> ชีวิตเดวิดป๊อปมันเศร้านะงอนจะกลับบ้านแล้ว สอนใครก็ไม่เข้าใจ แล้วก็ตัดภาพมาในช่วงเวลาที่สอบเสร็จเป็นที่เรียบร้อยเนี่ยก็มาลุ้นผลสอบการสรุปก็คือพวกแม่งผ่านกันอีกแล้วนะครับปิดเทอมหน้าร้อนนี่ก็ต้องไปเที่ยวกันแบบสบายผาสุกไม่ต้องไปแบบเรียนเสริมสอบซ่อมอะไรอีกต่อไปแล้วนะโอ้โหน้ำตาจะไหลครับเป็นอะไรที่ภูมิใจซะเหลือเกิน จากนั้นเนี่ยอาจารย์เนี่ยก็เข้ามาที่ห้องนะ แล้วก็ทำการกล่าวอวยพรนะกล่าวสุนทรพจน์ที่พวกเราต้องฟังนะ อันนี้คำสอนดีนะขอจริงจัง สอบปลายภาคเนี่ยก็จบแล้วอีกไม่นานเนี่ยก็จะปิดเทอมฤดูร้อนครับปกติเนี่ยอาจารย์ก็จะให้การบ้านให้นักเรียนไปทำอะไรอย่างนี้ถูกไหมแต่ปีนี้ของให้ละกันนะเพราะว่าไอ้สองนักเรียนสุดที่รักของอาจารย์เนี่ย มันสอบผ่านแล้วก็ถือว่าให้รางวัลพวกมันไปแล้วกันนะแบบไม่ต้องมีการบ้านเทอมนี้ไม่ต้องมีการบ้านเชิญใช้ชีวิตตามสนุกได้เลยนะพวกนายก็เหมือนกันนะไม่ใช่แค่สองตัวนั้นที่จะใช้แบบชีวิตตามสนุกนะอยากไปเที่ยวอะไรก็ไปเลยนะเพราะว่าชีวิตนี้มีค่านะการเรียนเนี่ย มีค่านะรู้กันอยู่แล้วว่าความสุขเนี่ยมันผ่านไปไวอะนะก็เลยอยากจะแบบให้มีความสุขเยอะๆนะเพราะอีกสักพักเนี่ยก็เปิดเทอมแล้วมันปิดเทอมมันแป๊บเดียวเลยตอนเรียนแม่งเรียนนานเป็นชาติปิดเทอมมันปิดแป๊บเดียวใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็มีความสุขให้เต็มที่นะเพราะเดี๋ยวโตไปเองก็คงไม่มีความสุขแล้วต้องมาทำการเหนื่อยๆใช้ชีวิตตอนมัธยมให้เต็มที่ โอ้ยเฮียสอนดีแต่ว่า สอนดีจริงๆนะสอนดีจนแบบไอ้เหี้ยกูจริงจังชิบหายเลยและหลังจากเลิกเรียนเนี่ยพวกเพื่อนในห้องเนี่ยก็จะชวนพวกแก๊งลินทาโร่เนี่ยไปเที่ยวไปอะไรไปแบบหลังเลิกเรียนเนี่ยไปอะไรแบบชิวๆที่ไหนสักหน่อยไปแบบตีนงตีน้อยอะไรไปกินตีน้อยกันป่ะอะไรอย่างงี้นะแต่ว่าเบื่อแล้วไอ้เหี้ยแดกแต่ตีน้อย สอบเสร็จก็แดกแต่ตีน้อยไม่ทำเหี้ยอะไรแล้วแดกแต่ตีน้อยอย่างเดียวก็เลยถามลิทาโร่นะว่าเราจะไปไหนกันดีนะถ้าไม่ใช่ตีน้อยนะเราไม่ไปกินตีน้อยกัน ลิทาโร่ก็ตอบว่าโอเคก็ไปเดินโบลิ่งกันนะทุกคนก็เอาด้วยนะแล้วก็เดินพร้อมหน้าพร้อมตากันนะระหว่างเดินไปเนี่ยลิทาโร่เองเนี่ยก็คิดว่ามันมีโอกาสน้อยแบบคือไม่ได้คิดเลยว่าจะต้องมาแบบกับเพื่อนทั้งห้องอ่ะไอ้เพื่อนปกติในแก๊งก็ปกติแหละก็มากันปกติสนิทกันอยู่แล้วแต่ว่าหลังจากแบบจบงานกีฬาสีมาก็เรียกเลยว่าอัพค่าความสัมพันธ์กับเพื่อนในห้องเป็นอย่างมากนะแบบว่าทั้งหมดเนี่ยก็เป็นเพราะว่าเขาแบบได้เล่นกีฬาสีอะไรอย่างนั้นนะซึ่งถ้าทั้งหมดแบบย้อนไปจอดกีฬาสีเองเนี่ยก็ต้องยกเครดิตให้กับคุณวากุนี้คนเดียวนะที่ช่วยเรามาจนถึงณปัจจุบันนี้คือเธอเข้ามาในชีวิตนี้โลกเราก็เปลี่ยนไปอย่างชัดเจน เรียกว่าทุกอย่างดีขึ้นเพราะมีคุณวากุริและพูดถึงเนี่ยก็อยากจะแบบพระเจ้าประทานมาให้ครับฝั่งตรงข้ามเนี่ยฝั่งตรงข้ามถนนเนี่ยมีฝั่งของโรงเรียนคิเคียวอยู่ก็มีซูบารุกับวากุริ อยู่ด้วยกันนะริทาโร่นี่คือมองตาไม่กระพริบเลยนะขนาดเพื่อนจะไปมั่งยังมองเหม่ออีกเลยนะ เดี๋ยวกูเช็คช่วงล่างแม่งก่อนไอสัตว์59มึงขึ้นหรือยังด้วยความที่เหม่อลอยไปหน่อยเนี่ยทางด้านของอาวังผมแดงเนี่ยได้เข้ามาพูดคุยกับริทาโร่นะแล้วก็ถามแบบตรงๆเลยว่านายเนี่ยคบกับวากุริอยู่หรือเปล่านะริทาโร่นี่แทบพุ่งแทบแบบเหงื่อไหลลกลนแบบคงตอบปฏิเสธไม่ได้นะแต่ก็คือยังไม่ได้คบมาแหละแต่ถ้าถามว่าแบบชอบไหมก็นิดนึงคือแบบมันก็นิดนึงอะกูก็เงียนมานาน ตั้งแต่เรียนมาตั้งแต่ใช้ชีวิตมาไม่เคยมีแฟนสักรอบ โอกาสมันมาก็แบบมันก็เงียบนิดนึงอะนะ ซึ่งนอกจากไอ้อาบะผมแดงเนี่ยก็แน่นอนตั้งแต่ต้นและไอ้เหี้ยไอ้สองตัวนี้นี่รู้เรื่องอยู่แล้วนะแต่แค่ไม่เก็บมาไม่เอามาพูดอะไรแบบนี้เดี๋ยวริทาโร่มันจะลำบากใจแต่ไอ้เหี้ยนี่แม่งโง่ไม่ได้คิดอะไรนะก็คือมันพูดตรงๆอะครับมันไม่ได้คิดเลยว่าริทาโร่แบบมันจะแบบรู้สึกอะไรยังไงมันอาจจะทำให้ริทาโร่รู้สึกกังวลก็ได้นะที่แบบอยู่ๆก็แบบมีแฟนนะก็ประมาณนั้นนะและก่อนที่ไอ้ผ่าผมแดงเนี่ยมันจะพูดอะไรที่แบบทำให้ริทาโร่แม่งรู้สึกไม่ค่อยสบายใจไปมากกว่านี้เดี๋ยวขอกระชากตัวก่อนเลยไอ้สัตว์ใจเย็นๆนะเข้าสู่ช่วงการแข่งโบว์ลิ่งนะฮะโดยจะแบ่งเป็น2ทีมนะเดิมพันกันไปแล้วใครแพ้ทีมนั้นเลี้ยงข้าวเที่ยงให้อีกฝ่ายดูเหมือนว่าฝั่งของไอ้เจ้าอาวาผมแดงเนี่ยจะสกอร์นำเป็นพิเศษเลยเรียกเลยว่าระดับ top form นะฮะส่วนริทาโร่ตอนนี้ดูเหมือนว่ากำลังเหม่อลอยนะฮะไม่มีสมาธิเลย ฝั่งของพวกฝั่งเอริทาโร่แม่งไม่มีสมาธิเลยจนหยิบลูกโบลิ่งมาผิดขนาดนะฮะนิ้วมือติดเลยปล่อยทีนี่คือแบบวิวไม่มีเหี้ยอะไรเลย ลูกเหี้ยเลยนะก็คือโคตรกากอะ กากจนฝั่งตรงข้ามที่ต้องมาล้อเลยนะไอ้เหี้ยพอเอาแบบผมแดงล้อเลยโอ้แบบนี้นี่ก็คงจะต้องเตรียมตังค์กันหน่อยแล้วไอ้เหี้ยในร้านเลี้ยงพรุ่งนี้ได้แดกข้าวฟรีแน่ไอ้เหี้ยซึ่งริทาโร่ก็ขออนุญาตนะฮะไปสงบสติอารมณ์ไปเติมน้ำแดกสักนิดหน่อยนะฮะริทาโร่เนี่ยก็มาคิดนะว่า ทำไมแม่งโดนเข้าใจผิดได้ง่ายจังวะไอ้เหี้ยโอ้โหใครก็ดูออกไอ้สัตว์แล้วก็คิดอีกนะว่าการคบกันเนี่ยมันคืออะไรกันแน่นะด้วยความที่แบบไม่เข้าใจความหมายของคำว่าคบอ่ะไอ้เหี้ยคบมันคืออะไรกันแน่นะสำหรับตัวริทาโร่ก็แค่แบบมองวากุริยิ้มได้ก็มันก็โอเคแล้วก็แบบ59ก็ stand up แล้วนะแต่ว่าอะไรเนี่ยคบแล้วคือ59กูมันจะแตกออกเหรออะไรเนี่ยกูพูดถึงอะไรเนี่ยเบอร์น้อยไปหน่อยนะฮะไอติมเนี่ยมาเรียกนะมาเรียกรินทาโร่เนี่ยแล้วก็มาพูดคุยกับรินทาโร่นะทางด้านรินทาโร่เองเนี่ยก็ขอโทษเลยนะที่ตัวเองไม่มีสมาธิเนาะแบบอยากจะไปขอโทษกับทุกคนด้วยอะไรอย่างนี้แต่ว่าไอติมไม่ถือสาอะไรนะแล้วก็บอกว่าต้นเหตุจริงๆมันก็มาจากไอ้อาหวังผมแดงอะไรนะดันพูดเรื่องไม่เป็นเรื่องทำให้รินทาโร่เนี่ยจะต้องไปคิดมากนะรินทาโร่เองเนี่ยก็ในเมื่อแบบไอ้เหี้ยเจอคนเปิดใจคุยได้ก็ขอเปิดใจบ้างแล้วกันนะว่าอยากจะรู้จริงๆว่าไอ้คบเนี่ยมันคืออะไรนะถามพี่ติ๋มอย่างนี้พี่ติ๋มกูจะตอบให้ได้ไหมล่ะไอ้สัสคือก็บอกอยู่ว่าติ๋มอยู่ ติ๋มไม่รู้ติ๋มไม่เคยสนใจนะไม่ค่อยสนใจเรื่องความรักติ๋มว่าค่าจะซิกมาพอสมควรนะฮะดูจากหน้าตาตอนนั้นก็ได้เฮียโหชิบหาย คือไอติ๋มก็ให้เขาตอบไม่ได้แหละมันก็ไม่เคยคบกับใครนะแล้วก็เตือนว่าอย่าไปถามให้แบบอย่าไปถามคนอื่นเลยนะเพราะว่าโอ้โหถามคนอื่นนี่โดนสอบสวนแน่สัตว์ว่ามึงคบกับใครไปต่อใครมานะฮะบอกกันที่ว่าไอ้พวกนั้นถามไปก็ว่าตอบไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหมไอ้พวกนั้นเนี่ยก็ไม่มีแฟนนะมันก็ให้คำตอบไม่ได้อยู่ดีนะอะไรประมาณนั้นก็อย่าไปถามพวกนั้นนะถึงแม้จะให้คำตอบไม่ได้เนี่ยแต่ไอ้ติ๋มเนี่ยก็พูดเป็นในๆไปนะว่า คือแบบมันจะมีประโยคนึงเว้ยบอกแบบประมาณว่าเพราะชอบไงถึงได้คบนะซึ่งบางคนเองก็อาจจะไม่เข้าใจความหมายนี้ก็ได้นะคนที่คบกันอยู่อาจจะไม่เข้าใจเลยว่ากูคบไปเพื่ออะไรนะนอกจากหวังตอก ไม่รู้จะคบไปเพื่ออะไรนอกจากตอกนะมีแค่นั้นจริงๆนะสำหรับการคบนะ บางคนยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคบอะไรนะแต่ก็ยังสามารถคบได้นะก็ให้ริทาโร่เนี่ยค่อยๆคิดไปนะแล้วก็แบบรู้สึกดีใจนะไอติมก็รู้สึกดีใจที่แบบริทาโร่แม่งอยู่ๆก็มาเปิดใจอกเปิดใจพูดคุยกับเขานะปกติก็ไม่เคยจะพูดดูกับเขาพูดอะไรอย่างนี้กับเขาหรอกไอ้เหี้ยปกติก็เป็นคนเงียบๆแทบจะไม่บอกอะไรเลยอ่ะแสดงให้เห็นเลยว่าตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่าดีใจมากเลยอะนะที่ริทาโร่เนี่ยเชื่อใจพวกเรามากขึ้นแล้วก็ไว้ใจพวกเรามากขึ้นอะนะก็ดีใจมากนะที่อุตส่าห์มาเล่าให้ฟังริทาโร่ก็ตอบอย่างมั่นใจเลยกูไว้ใจพวกมึงเสมอเพื่อนโอ้โห ไอ้เหี้ยมึงตกไอติมได้ใช่ไหมเนี่ย <laughs> ไม่ใช่ และไอติมก็พูดเสริมอีกนะว่าคือไม่ต้องไปคิดมากหรอกนะไอเรื่องของวากุริคุณวากุริอะไรนั่นน่ะก็ ต่อให้ผลลัพธ์จะเป็นยังไงถ้าคู่จะต่อกันหรือไม่ได้ต่อกันจะได้คบกันหรือจะไม่ได้คบกันยังไงเนี่ยกูก็อยู่เคียงข้างมึงเสมอนะเพื่อนกูให้กำลังใจมึงเสมอ เพื่อนแท้เพื่อนแบบ best friend my bro <laughs> my bro จริงๆเอาล่ะตอนนี้เนี่ยก็ถึงตาของริทาโร่จะต้องไปแข่งต่อแล้วนะส่วนไอ้เหี้ยไอ้พวกไอ้อาบังผมแดงเนี่ยยังคงกวนตีนเหมือนเดิมไม่เลิกนะแบบนี้คงต้องเอาจริงสักหน่อยพี่ติ๋มกูเปิดร่างพามาเหี้ย ใจเย็นเลยพี่ นี่แค่แข่งโบว์ลิ่งเองนะพี่ทำไมพี่ต้องทำหน้าตาน่ากลัวอย่างนั้นน่ะ กูแทบจะเรียกมึงติ๋มไม่ได้เดี๋ยวมึงทำอย่างเงี้ย อ่ะมาแข่งกันเลยแล้วก็เกิดเป็นสองโคตรพ่อโคตรแม่ดูโออีกตัวหนึ่งบั๊กหน้าตาอีกตัวหนึ่งไม่บั๊กของจริง ซึ่งก็ไม่ต้องสืบฮะในเมื่อตัวบั๊กสองตัวมารวมด้วยช่วยกันอยู่แบบนี้เนี่ยไม่รอดครับชนะบายนะฮะเรียกกันเลยว่าใครเลี้ยงข้าวก็ไม่ต้องเสือกชนะครับพลิกเกมชนะอย่างโหดในระหว่างที่พระเอกริทาโร่เนี่ยกำลังเลื่อนแชทอยู่เนี่ยก็มีข้อความจากซูบารุมานะเฮ้ยไอ้เหี้ยซูบารุกูส่งข้ามต่างโลกเลยเหรอวะ <laughs> ไม่ใช่เลิกเล่นเถอะไอ้มวยมุกเนี่ย คือซูบารุเนี่ยส่งข้อความแบบมาแจ้งวันเกิดของวากุริว่าเป็นวันที่ 22 ของเดือนนี้นั่นเองและเดือนนี้เดือนที่อะไรวะเนี่ยนี่เดือนกันยาไอ้สัตว์ <laughs> น่าจะเป็นเดือนที่แล้วแล้วว่าไป search หาไม่เกี่ยวเองนะ คือวันเกิดของวากุริใกล้จะมาถึงแล้วเป็นอีกหนึ่งอีเวนต์